โยมาอยู่กันในเกม FIFA Online สี่กันอีกแล้ว นะครับผม โอเค วันนี้ มันก็มีแบบ โปรคูณมาผมก็ไปเติมมานะครับผมมันเป็นโปรคูณรายวันนะครับผมเติมได้สูงสุดแค่หนึ่งร้อยบาท เราเติมหนึ่งร้อยบาทเราก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็ไปเติมมา มันก็คูณรายวันตอนแรกผมว่าจะเก็บไว้ก่อนนะ แต่ ผมว่ามาลองเล่นหน่อยละกันเล่นสักเล็กๆน้อยๆครับผม ที่ผมเล็งไว้อยู่ก็เป็นกิจกรรม Level Box นี่แหละ Level Box จะเล่นให้ครบมันก็ได้การ์ดเก้าสิบห้าไปเนี่ย แต่มันเป็นปีอะไรก็ไม่รู้ปีกากาทั้งนั้นนะ เก้าสิบห้านะครับผมแล้วก็เงิน หนึ่งพัน ล้าน หรือว่าไปเล่นกล่องด้านในดีกล่องร้านค้าเนี่ย เนี่ย นี่นะครับผมโอเคอันนี้เป็นอะไรนะ เอ็น ที จี ยี่สิบสองครับผมมีอยู่ สองหมื่น ล้านเติมหนึ่งร้อยบาทนะ เพราะว่ามันคูณมาด้วยนะครับผมโอเคอาจจะมาเปิดกล่องเล่นๆ กล่อง World Cup อะไรนะ อันนี้กล่อง กล่องเด็กกล่องเด็กอันนี้กล่องเด็กเหมือนกันกล่องคูณสี่เนี่ยผมไม่เคยเปิดเลยไม่รู้ว่ามันเป็นไงนะครับผมลองเปิดดูไหม สักสองกล่องครับผม สองไม่ใช่ดิสองแพ็ค มันจะไปเป็นคูณสี่นะมันจะสุ่ม มันจะสุ่มว่าเราจะได้แบบสี่ สี่กล่องแปดกล่องหรือว่าสิบสองกล่อง โอเคงั้นผมซื้อเลย เดี๋ยวลองซื้อสัก สักหนึ่งหมื่นก่อนแล้วกันว่ามันจะได้กี่กล่อง โอเค มาลองลุ้นดูก่อนนะครับ โอเครับมาตรวจสอบ อะไรนะ อ๋อต้องมาเปิดอีกที ไป สิบสองกล่องมา ถ้าได้สี่กล่องก็เจ๊งอ่ะ อ่าฮะตามสเต็ปครับผม เกมเปรตๆแบบนี้ เหลี่ยมกูตลอด โอเคซื้อไปแล้วให้สัตว์ซื้ออีกรอบ โอ้โหได้ขั้นต่ำสุดเลย มาขออีกที โอ้เซ็งจัดร้อยบาท <laughs> มาดูว่าจะคุ้มถ้าถ้าได้กล่องน้อยก็ข้างในคุ้มก็ดีนะ มาข้ามมาเลย อ๋อ อะไรเนี่ยกล่องอย่าเรียกว่ากล่องคูณสี่เลยสัตว์ กูไม่เห็นมันคูณเหี้ยอะไรเลย เดี๋ยวมาดู ได้กุญแจมาครับผมได้กุญแจมาสิบชิ้นอันนี้ใช้เท่าไหร่เนี่ย อืม อันนี้ใช้ห้ากุญแจอันนี้ใช้สิบกุญแจร้อยสองเอาสิบกุญแจดีกว่า สิบกุญแจใช่ปะเออ โอเคเดี๋ยวรับตังค์โทนี่โครสนิดนึงได้จากการแลกเปลี่ยนมา โอเค มาเดี๋ยวมาลองเปิดดู เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ครับผม โอ้โห กล่องคูณสี่ไม่เห็นมันคูณอะไรเลย ได้สี่อันเนี่ย โอเคอันนี้ก็เป็นของแถมครับผมจากการซื้อกล่อง ด้านใน โอเคเปิดเงินดูห้าสิบถึงห้าร้อยก็หลักสิบเหมือนเดิม เฮ้ยหลักร้อยว่ะหนึ่งร้อย โอ้ มาอันนี้เอาไว้หลังแล้วกัน เปิดไปเลยแปดกล่องครับผม กล่องเออเดี๋ยวมาบอกก่อนแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างในกล่อง ก็ตามนั้นแหละ ไอคอนร้อยสี่ แอล เอส top ร้อยบวกแปดยี่สิบเอ็ด เอ็น จี ห้าสิบชื่อ บวกแปดนะครับ ที่เหลือก็ตามนั้นเลย โอเค แปดกล่องครับผม สองร้อย สองร้อยบาท โอเค ดอเด็กเมาส์หาย มุมขวาครับผม จะไป <laughs> มาใช้สูตรเหี้ยนี่อีกละ กดไปเถอะ ไป เปิดไป ไม่ข้ามนะ ขอไปทีละอันครับผม ห้าร้อยล้านมาหนึ่ง โอเค เดี๋ยวมาดูว่าจะมีอะไรดีบ้างครับผม ผ่านไปครึ่งทาง นี่ไง ผ่านไปอีกครึ่งทาง อะไรวะน่าเจ็ดร้อยห้าสิบล้านอะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย แค่นี้เหรอ โห ตลกปะเนี่ยเพื่อน เจ็ดร้อยห้าสิบล้านทำซะอย่างกับเจ็ดหมื่นห้า ก็ตกใจสัตว์ตอนแรก มาดูเงินครับผม เท่าไหร่ อันนี้พันห้า สองพันห้า สี่พันล้านนะสัตว์ ได้มาสี่พันล้านนะ แล้วก็การ์ดครับผม การ์ดขยะแขยงพวกนี้ โอ้ เปิดเปิดไป เมาส์หาย กดเลย มาขอตัวแพงๆหน่อยเถอะ เงินสี่พันห้าครับผม อย่างคุ้ม คุ้มก็เฮียละ โอ้โห โกเมสบวกหนึ่ง ไก่ขันด้วย เปิดไปเลย ไม่ต้องให้มันซูมครับผม ไปค่อยไปลุ้นใบนู้น ใบจากกุญแจเนี่ย มา หนึ่งร้อย เอ้ย สองร้อยบาทได้สี่พันสี่ เงินสี่พันเอ็ม แค่นั้นเลย โอเค นี่นะครับ ก็เป็นการ์ดที่ได้จากกุญแจสองถึงสองถึงห้า หนึ่งร้อยสอง ผมขอบวกห้าไป ถ้าไม่ทุเรศเกินนะ ผมขอบวกห้าไป บวกห้าไป อ่า บวกห้าไป พ่องอ่ะ บวกสองไอ้สัส บวกสาม โอ้โห เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ไม่รู้เหี้ยอะไรสัตว์ กล่องอะไรก็ไม่รู้ กล่องกากๆครับผม แต่เงินมันก็ออกดีอยู่นะ โอเค ถ้าผมดวงดีผมได้คูณได้สิบสองกล่องอะก็คุ้มหรือเปล่าวะ โอเค มันขายกล่องละหมื่นใช่ป่ะ ซื้อได้ยี่สิบกล่อง กล่องละ กล่องละร้อยอะ ไม่ใช่กล่องละร้อย แพ็คละร้อย โอเค เดี๋ยวผม น่าลองเหมือนกันนะ ก็เงินมันก็ได้เยอะอยู่ เพราะและช่วงนี้มันคูณด้วย โอเค เดี๋ยวเข้ามาว่ากันแล้วกัน หรือว่าจะลองแพ็คอื่น แพ็คอะไรนะ แพ็คเนี้ยผมไม่เอาละ แพ็คไฟเดย์เหี้ยอะไรนะ โคตร โคตรเหี้ยเลยสัส แม่งล็อกได้แต่แบบ อะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> จำได้ดี อันนี้อะไรเนี่ย กล่องลุ้นเงินเลยเหรอ คูณสี่มันก็ได้สี่อีกอะ สองร้อยบาทครับผมได้เท่าไหร่เนี่ย ขั้นต่ำ ขั้นต่ำผมว่าน่าจะสามสี่พันเอ็มละ ถ้าสามสี่พันเอ็มมาลุ้นอันนี้ดีกว่า โอเค ครับผม ประมาณนั้นแหละ เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปละ